ครับมาต่อที่ทางกลุ่มนักบุญไบเกอร์2ล้อนะครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมครบรอบ 23 ปีคริสโตเฟอร์นะครับเพื่อที่จะระดมทุนหารายได้นำไปมอบให้กับสถานสงเคราะห์ผู้พิการอำเภอพระประแดงเพื่อที่จะช่วยเหลือในการจัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับภายในตลาดโชคอำนวยถนนบางพลีตำรุตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการกลุ่มนักบุญที่ชื่นชอบรถจักรยานยนต์2ล้อประเภท chopper และบิ๊กไบค์ซึ่งนำโดยคุณเจ๊กและคุณเจมส์โดยมีนายกิติครุผาดประธานกลุ่มไบเกอร์ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในพิธีเปิดงานครบรอบ 23 ปีคริสโตเฟอร์ ภายในงานได้มีการจัดเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับจากทางวงรีเพย์มาทำการแสดงขับกล่อมบทเพลงเพื่อชีวิต โดยกิจกรรมก็เป็นการจัดงานเพื่อระดมทุนหารายได้จากกลุ่มเพื่อนสมาชิกไบเกอร์2ล้อภายในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการและนอกพื้นที่เพื่อนำรายได้จากการประมูลสิ่งของอันมีค่าต่างๆจากเพื่อนสมาชิกนำไปช่วยเหลือมอบให้กับทางผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ในการจัดซื้ออุปกรณ์ยังชีพที่จำเป็นอีกทั้งก็ยังเป็นการพบปะสังสรรค์พูดคุยภายในกลุ่มเพื่อที่จะจัดเตรียมงานช่วยเหลือทางสังคมตามจังหวัดต่างๆโดยมีกลุ่มเพื่อนสมาชิกที่รักและก็ชื่นชอบรถจักรยานยนต์2ล้อ ทั้งประเภทบิ๊กไบค์นะครับแล้วก็ chopper จากทั่วทุกพื้นที่ต่างๆที่ได้เดินทางเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนหลายร้อยคัน โดยภายในงานยังได้รับเกียรตินะครับจากทางนายอำนวยบุญริ้วนายกเทศมนตรีเมืองแพร่กษาใหม่ในฐานะเจ้าของพื้นที่ก็เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมกับมีการมอบเงินส่วนตัวสนับสนุนสมทบทุนนะครับ ให้กับทางกลุ่มไบเกอร์2ล้อเพื่อนำไปมอบและช่วยเหลือให้กับผู้พิการที่สถานสงเคราะห์อำเภอพระประแดงในโอกาสนี้อีกด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิติครุภาหรือว่าแจ็คคริสโตเฟอร์นะครับ จัดงานในวันนี้กลุ่มคริสโตเฟอร์จัดงาน 23 ปี ครบรอบ 23 วัตถุประสงค์เพื่อ หารายได้เพื่อช่วยเหลือบ้าน สถานสงเคราะห์คนพิการและพัฒนา รายได้ส่วนหนึ่งก็ใช้ สิ่งที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือผู้คน ผู้พิการพระประแดงครับที่ทุกท่าน มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ